การลอกลายแบบง่ายๆนะก็คือทุกคนทำได้เพียงแต่ว่าหนึ่งก่อนที่เราจะลอกลายเราต้องหาลายมาก่อนไม่ว่าเราจะเอาลายมาจากอะไร เอาลายมาจากหนังสือเอาลายมาจาก ยูอ่าอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ลากภาพที่เราต้องการอ่ะหนึ่งพอเราได้ภาพมาแล้วไม่ว่าเราจะดึงมาจากไหนก็แล้วแต่เรามา ย่นขยายอะไรก็แล้วแต่ เราก็ มีตัว เนี่ยตัวลอกตัวลอกตัวนี้ก็คือเป็นกระดาษไขเนี่ยมันกระดาษไขเนี่ยไว้ลอกสมมติว่าบางอยากได้ฟอนต์ตัวนี้อันนี้ฟอนต์ที่เราตอกไว้เราอยากได้ฟอนต์เนี้ยเราก็ มาทาบเห็นไหมเรามาทาบพอเราทาบเสร็จเราใช้ดินสอ เราใช้ดินสอ เราใช้ดินสอนี่ลงสมมติเราต้องการฟอนต์ตัวเนี้ย เราก็ใช้ดินสอ ขีด ขีดมา สมมตินะเราลอกลายมันก็จะมาติด ลายมันก็จะมาติดอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมพอลายมาติดบนนี้ปั๊บเราก็ไปลงบนหนัง อ่ะสมมตินี่เราลอกมาแล้วนะสมมตินี่เราลอกข้างๆมาแล้ว เราก็ไปลงบนหนัง หนังนี่เราต้องทำก่อนอย่างเช่นถ้าเราทำหน้ากระเป๋าเราก็ต้องทำอัตราส่วนให้มันเรียบร้อยก่อนว่าเราต้องใช้หน้ากระเป๋าเท่าไหร่แล้วเสร็จเราจะมาลงฟอนต์เราก็ต้องตั้งตั้งให้ดีว่าเราจะเอาอะไร อย่างเราใส่ตัว อ่ะ G กับ E เนี่ยอ่ะเราก็ต้องตั้งให้ได้ก็คือเอาน้ำลง เอาน้ำลง เนี่ย เอาน้ำลงก่อนที่เราจะลอกเนี่ยเอาน้ำลงพอหมัดหมัด น้ำธรรมดาเรานี่แหละลงปุ๊บ เห็นไหมพอน้ำลงเราก็เอาแบบที่เราต้องการมาวาง สมมติเราต้องการสองตัวนี้ เนี่ยเราก็หาอะไร ล็อกดีๆ บ้าคงบ้ากาล็อกอ่ะแล้วพอเรานี่ได้แล้วเราก็แต่เราต้องยึดตรงนี้ดีๆนะอย่าให้มันเคลื่อนแล้วเสร็จเราก็ลอกเราก็ลอกลาย หรือบางคนลอกสดเลยก็ได้ลอกสดก็คือ ใช้ดินสอลอกได้เลยหรือปากกาก็ได้ แกดินสอดีกว่าอ่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเราลอกตัวฟอนต์ตัวนี้ออกมา ยิ่งคนที่มีพื้นฐานในการ เขียนหน่อยนี้ก็จะโอเคเลยแหละ เพราะบางที มีตามฟอนต์มันบิดเบี้ยวเราก็แต่งได้ เห็นไหม เราก็จะได้ ตัวหนังสือสองตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมเราได้ตัวหนังสือสองตัวนี้ขึ้นมาพอได้ตัวหนังสือสองตัวนี้ขึ้นมา เสร็จเราก็มากรีดไงมาใช้มีดกรีดใช้ในการกรีดเนอะปะอ่า เราใช้การกรีด เดี๋ยวเรามาดูการกรีดต่อก็คือมีดตัวนี้ เราลอกได้ตัวอักษรมาแล้วเนี่ยเนี่ยเราลอกได้ตัวอักษรแล้วแล้วก็ กรีดทีนี้การกรีดเนี่ยสำคัญ แต่ตัวเดินเส้นเนี่ยพอเราได้นี่เราเราจะซ้ำทีก็ได้นะใช้อะไรก็ได้มาซ้ำหรือดินสอก็ได้ แต่ถ้าคนไม่อยากให้มันเป็นรอยเราก็เราใช้ดินสอก็ได้เพื่อจะซ้ำตัวนี้ทีทีเราเมื่อกี้เราเราขีดทับไปแล้วได้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวรูปอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเป็นตัว ตัวรูปไม่ว่าจะรูปอะไรอ่ะมันอยู่ที่เส้นที่เราต้องจำเส้นพอเราจำเส้นตรงนี้ได้เสร็จเนี่ยเรามากรีด เนี่ยเวลากรีดเนี่ยสำคัญที่สุด เราต้องหัดใช้มือในการกรีดแล้วตัวที่จะลองกรีดดีที่สุดนะบังมองให้คือ ไม้หินอ่อนเนี่ยไม้หินอ่อนจะกรีดดีมาก ถูกไหมเรากรีดเราวางมีด วางมีดแล้วก็กรีด เห็นไหม เนี่ยเราต้องกรีดเนี่ยแล้วกรีดไป คือกรีดไปรอบเลย กรีดไปรอบตัวอักษรอ่ะกรีดไป อันนี้ต้องหัดนะต้องหัดกรีดกรีดไปไอ้อย่างนี้อันนี้สาธิตให้ดู แล้วเห็นไหมพอเรากรีดปั๊บ มีดมันจะมีองศาของมันอยู่ คือถ้ามีดตรงแบบคัตเตอร์ไม่ได้นะกรีดแล้วมันมันจะไม่มันตอกออกมาไม่สวยมันจะไม่มีองศาเห็นไหมพอเรากรีดตรงนี้เสร็จ เห็นกรีดไหมพอเรากรีดเนี่ยสำคัญที่สุดตัวกรีดเส้นนี่แหละพอเรากรีดเส้นเสร็จเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะตอกตัวไหน ที่ไม่มีใครเขาบอกกันไง ไม่มีใครเขาบอกกันเราไม่เห็นในยูทูบในอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำเราไม่เห็นเขาไม่บอก เนี่ยเรากรีดก่อนกรีดเส้นก่อน ถ้าเรากรีดเส้นได้ได้สวยอ่ะ ลายมันก็สวย มีดที่เรากรีดเนี่ย เห็นไหมเราต้องเนี่ย มีดเราใช้กรีดทุกวันเราจะรู้ว่า มันคมเหลี่ยมไหนเราต้องดูเหลี่ยมมีดด้วยนะ ว่ามันคมเหลี่ยมไหน การกรีดแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน ถ้ามีดดีๆแพงๆหน่อยก็เจกแบบนึงแต่ถ้ามีดทำเองก็แนวเนี่ยของบังบังทำเอง คือเราสามารถลากกรีดแบบนี้เลยก็ได้เราสามารถลากกรีด ก็ได้เห็นไหมเนี่ย นะการกรีดนี่เราต้องแบบลากโค้งพอเรากรีดเสร็จแล้วทีนี้เวลาเราตอกเส้นนี่แหละเวลาเราตอกเส้นนี่แหละ ไอ้นี่คือมีดเราทำเองนะเวลาตอกเส้นก็คือสำคัญ น้ำเราก็ต้องเลี้ยงเรื่อยๆแห้งมากก็ไม่ได้เปียกมากก็ไม่ได้นะเราต้องเลี้ยงน้ำเพื่อเราจะตอก เพื่อเราจะตอกเดินเส้นไง ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ที่ทำเองไอ้นี่ของบังบังจะใช้เครื่องมือทำเองหมดไงเด็กเส้น ซื้อมามันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่หรอกมันไม่ค่อยมีด้วย ใช้งานจริงๆที่ซื้อมันไม่มีขายไง เนี่ย เหล็กสำคัญก็คือตัวเดินเส้นถมเส้นนี่แหละ แสงเงามันจะเอียงหน่อยเนี่ยตัวเนี้ย นะแล้วเวลาเคาะไม่ต้องใช้ค้อนใช้ไม้พอมีน้ำหนักมือเราอะเคาะ แต่เนี่ยเวลาเราเดินเส้นนะสมมุติว่าเราเดินเส้นใช่ป่ะ เนี่ยสมมุติเราเดินเส้นเห็นไหมเส้นที่เราจะต้องถมเอาลงก็คือไอ้ตัวนี้แล้วเราต้องตั้งให้เฉียงนี่ เราเดินเส้นไปต๊อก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 ก่อนนะเนี่ยเราเดินเส้นต๊อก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  ต๊อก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 พอเราเดินเดินเส้นตรงเนี้ยเราเดินถูก เป็นไปได้คือข้อที่จะสวยไม่สวยเราอย่าไป เราอย่าไปกินเส้นนี้เด็ดขาดเราต้องโชว์เส้นตรงนี้ให้คมตอกออกมาให้มันสวย เนี่ยโชว์เส้นคมมันสวยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยถ้าเราเดินเส้นได้คมได้สวยนี่คือเส้นนี้เราต้องเก็บไว้อย่างดีเลยแต่งให้สวยอ่ะ เส้นที่เรากรีดเราแต่งให้สวย เสร็จแล้วนะเรากรีดตัวอักษรเสร็จแล้วทีนี้ตัว เราจะมาเดินเส้นแล้วเราจะมาเดินเส้นเนี้ย เราเดินเส้นเนี้ยเราใช้ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันจะเอียงองศาเนี่ยตัวเดินเส้น แล้วเวลาเดินคือไอ้ตัวที่ตอกเนี่ยก็แล้วแต่นะแต่อย่าใช้ค้อนน้ำหนักมือแล้วแต่เราชอบ แล้วแต่เราใช้หนังอะไรหนังหนากี่มิลถ้าหนังหนามิลแปดหนังหนา มากเท่าไหร่ก็น้ำหนักเราจะรู้อยู่เนี่ยเราจับแล้วเราวางไม่แม่น เราเดินเล่นๆเราเดินต๊อกๆไปก่อนต๊อกๆไปก่อนต๊อกๆไปก่อน หลักการมันก็มีแค่เนี้ย พอเราเดินต๊อกๆไปได้เรื่อย แล้วเราค่อย เราค่อยมาเพิ่ม แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดแต่บังจะบอกให้คือน้ำ น้ำเยอะเกินไปก็ไม่ได้มันจะเละ น้ำไม่ถึงมันก็จะตอกยาก เดี๋ยวเราจะรู้มือเราเองแหละว่าเราจะเดินน้ำประมาณไหน นี่คือเราเดินนะ แต่เหมือนเราไปดูที่คนอื่นก็เดินเส้นเดินอะไรเดินคล่องๆแล้วคือเขาเขาเสียนเลยไงเนี่ยเราหัดเราหัดโต้ๆไปก่อนเนี่ย เขาเรียกว่าย้ำเส้นก่อน เนี่ยย้ำเส้นให้ได้ก่อน ย้ำเส้นเพื่อได้ตัวอักษรตัวเนี้ยให้ได้ก่อน นะนี่น้ำเยอะไปเห็นไหมน้ำแฉะไปมันก็จะเดิน เห็นไหมเราย้ำเส้นก่อน เราย้ำเส้นไปเรื่อยๆเนี่ยนี่เราย้ำเล่นๆนะเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งอีก เพราะที่ถ้าคนที่เขาเซียนเขาจะไม่ย้ำอย่างเราแล้วเขาจะลากอย่างนี้เลย นะแล้วคนที่เขาตอกบ่อยๆอ่ะเขาจะลากแล้ว เขาจะเดินอย่างนี้ แต่เหมือนเราบังจะหัดให้เดิน ย้ำเล็กๆไปก่อนให้มือเราคล่อง ก็ลงน้ำสักหน่อย เนี่ยนี่เราเดินรอบแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มาเดินเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเราคงเราคงเส้นตรงนี้ให้ให้ให้สวยไว้อย่าไปโดนเลยถ้าเส้นเราสวยอะยังไงเราก็ตอก มันก็จะคมพอเส้นคมอะมันก็งานมันก็จะสวย เห็นไหมเส้นเราต้องคมเดิน พอเราเราย้ำแรกๆเราย้ำเลยใช่ไหมเราย้ำป๊อกป๊อกป๊อกกันนี่พอเราเราเริ่มคล่องเราก็เดิน ตรงไหนที่เราน้ำหนักลงได้ลงตรงไหนน้ำหนักเราเราทำไปเรื่อยๆเราเรา เราจะเราจะเข้ามือเราจะคล่องเองแหละ เราจะคล่องในตัวมันเอง แต่เวลาเราต่อกันเราต้อง คอยพลิกอยู่ตลอด อ่า นี่เราจะถมเราจะถมเก็บเส้นนะ เนี่ย เราเดินด้วยตัวนี้เสร็จแล้ว แรกๆเราเดินด้วยตัว ตัวเดินตัวจะเดินเส้นแล้วตอนนี้เราจะถมตัวถมนี่จะมีเป็นมีรูปสี่เหลี่ยม เนี่ยเนี่ยตัวตัวถม น้ำหนักเนี่ยสำคัญนะน้ำหนักในการเคาะ เห็นไหมพอเราใช้ตัวถมเนี่ย สังเกตไหมตัวถมเนี่ยมันจะมาเก็บ อันนี้น้ำหนักเราเยอะนะจริงเราใช้น้ำหนักเบาๆก็ได้เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวถม ที่เป็นขีดๆเนี่ยตัวถมเส้นเนี่ยนี่เราทำขึ้นมาเอง เห็นไหมเพื่อเราจะเอาตัวนี้ไว้ไงแล้วพวกนี้เราสามารถถมได้หมดเราจะเดินเส้นอย่างเดียวเราจะถมให้หมดเลยก็ได้แล้วแต่เราเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมรอยถมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมรอยถมหมดเลย คือกรีดกรีดแล้วก็เดินเส้นย้ำเส้นแล้วก็ถมเส้นก็นี่ก็โอเคละ นะ แกะลายพวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหมไอ้พวกนี้ในการแกะลายเดินเส้นทำตัวอักษรเองแล้วทีนี้เราก็สามารถมีเด็กที่มันจะตอกเป็นลายเลยอย่างตัวเนี้ยเป็นลายหนังสัตว์เห็นไหมเนี่ย เอาวาง เห็นไหมมันก็จะเป็นลาย นะ มันจะเป็นลายหนัง เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มได้เลยเนี่ย ตัวเนี้ย แต่พวกนี้มันจะแพงตัวหลายตังค์ และเสร็จเนี่ยเราต้องการลายลายไหนก็ได้ที่เราต้องการอ่ะเราสามารถตอกได้หมด นะ เนี่ย พวกนี้คืองานแบบเนี้ยก็คือตัวที่มันตอกไปแล้ว เราสามารถเอาไปเอาน้ำชุบและสามารถขึ้นลายได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแกะนั่งดุนพวกนี้อยู่ไม่ต้องมานั่งทำฟอนต์แบบเนี้ยแต่ลายพวกนี้มัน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  fix มาไงมันมีลายตายตัวมาอยู่เลยเนอะปะเนี่ย คือตัวตอกแบบนี้มีเยอะมากมีเป็นร้อยชิ้นเราก็สรรหาไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวที่ใช้ได้จริงๆคือเราต้องหาหรือไม่ก็ทำสร้างลายขึ้นมาเองถ้าเราซื้ออ่ะมันไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยได้ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยบังก็สร้างมันขึ้นมาเองเห็นไหมอย่างลายเนี่ยบังก็ทำขึ้นมาเองลายก้างปลาเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยลายนี้เราก็ทำขึ้นมา อย่างลาย มีหลากหลายลายที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้ เพราะถ้าเราซื้อมันใช้ไม่ได้ มันแพงด้วยแหละตัวหลายตังค์ตัวเป็นพันอ่ะ นะก็คือเข้าใจนะนะว่าการทำลายเครื่องหนังก็คือเราสามารถแกะตอกเป็นตัวฟอนต์อักษรหรือเป็นรูปอะไรก็ได้เนี่ย รูปที่เราต้องการเนี่ยเป็นรูปมงรูปม้าจากการตอกเดินเส้นเน้นเส้น อัตราส่วนให้ได้เสร็จมาเน้นเส้นพอเน้นเส้นเราเดินเส้นให้ได้ จริงการตอกหนังมันไม่ต้องไปตอกอะไรเยอะหรอกแค่เน้นเส้นให้โครงมันโครงโครงมันได้อะพอโครงมันได้เสร็จอะ พวกนี้เห็นไหมเห็นที่เขาตอกบางๆเนี่ยเขาใช้ในการไอ้นี่ไหม รีดเอาเอาอะไรก็ได้ ก็อยากทำแสงเงาอะเหมือนเราต้องการแสงเงาเนี่ยเราเนี่ยแสงเงาเราก็ใช้พวกนี้กด กดเห็นไหมมันก็เห็นสูงสูงนู่นสูงนู่นต่ำเลยไหมเนี่ย เราก็กดเป็นแสงเงาได้เลยมันจะเห็นนู่นสูงนู่นต่ำเนี่ย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องตอกสมัยไปเราแค่เดินเส้นเฉยๆนี่บอกสูตรให้นะเราแค่เดินเส้นเฉยๆแล้วเราก็สามารถ กดให้มันมีมิตินูนสูงนูนต่ำได้แล้วเนี่ย แล้วเราก็เอาสีเข้ามาช่วย อย่างพวกเนี้ยเขาเดินเส้นอย่างเดียว เห็นแล้วแล้วเราเห็นร้อยๆพวกนี้ก็เขาใช้ในการกดเอาไว้เขาเรียกว่าการ เหมือนคล้ายๆเหมือนเราปากกาก็เหมือนเราแรงเงาอ่ะเนี่ยเขาใช้เหมือนการแรงเงาไอ้ตรงที่ขาวเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ได้แรงเงาไอ้พวกนี้ก็แรงเงา เห็นไหมหนังบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปตอกให้มันแข็งทื่อก็ได้ นะลองไปหาทำคร่าวๆพวกนี้ดูก่อน